สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ไฟฉายเหล็กของภาพยนตร์เรื่อง MIB นะครับ เนี่ยมันมีชื่อว่า MIB International นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ ซี เอ็ม ที จี ครับของอเมริกาครับ เป็นไฟฉายรุ่นสมจริงนะ อันนี้สภาพมันมีรอยเยอะมากมายครับ <laughs> แม่เหมือนในหนังเลยครับ แต่ว่าข้างในมันมีรอยนะครับ แต่ว่าผมไม่ไม่นะฮะนี่ผมไม่เห็นหน้าคนนะครับ ก็เห็นแต่นี่แล้วกันนะครับ อันนี้ขยายพุงบ้องนะฮะ นี่เห็นไหมมันมีรอยตำหนินิดนึงนะ นี่ไฟฉายของเขาสภาพนี้ยืดได้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่สวยนะ เออโคตรสวยไฟฉายนี่ดีนะฮะ สว่างได้ ถ้ามันชักออกมาก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่ผมดูนะฮะ นี่เห็นไหม ก็ดูแบบ ก็ ถ้าอยากจะส่องมากกว่านี้ก็ปึ๊บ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 อยากเห็นรอยใช่ไหม นี่เห็นรอยออกมา นี่ เห็นรอยแบบนี้ไหมทุกคนยังไม่เห็นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นไฟฉายที่ส่องไว้อ่ะขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องผมด้วยครับ เจอกันใหม่ครับ